วันนี้เรามากินอาหารทะเลที่ตลาด 연안부두 ที่อินชอนนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูปลาพังงอ หรือที่เรียกว่าปลาทูน่าฤดูหนาวนะคะ คือจะกินได้เฉพาะฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาวเท่านั้นนะ เนื้อเขาจะสดมันหวานแบบอร่อยมากจริง ๆ ค่ะ แล้ววันนี้นอกจากปลาพังงอแล้วเนี่ย นานาก็จัดปูเทเกนะคะด้วย ที่ตลาดเนี้ยจะมีอาหารทะเลทั้งสดแล้วก็แบบแห้ง แล้วก็จะมีพวกกุ้งหมักซอสแดงปลาร้าอะไรพวกนี้ก็มีนะคะ คือเลือกได้เลยนะคะ ร้านที่นานามาประจำเนี่ยชื่อจาเม่ตังเฮนะคะ ที่นี่เขาจะเป็นล็อกๆนะคะ เป็นของสด พอเราเลือกเสร็จเขาก็จะพาเราไปที่ร้านที่นั่งอีกทีหนึ่งอะนะคะ เพราะว่าร้านขายของทะเลกับร้านที่ทำอาหารเนี่ยเขาจะแยกกันนะคะ คนละเจ้านะ ที่ร้านสำหรับนั่งกินเนี่ยเขาคิดค่าบริการต่อ 1 คนนะคะ 4,000 วอน รวมบริการแล่ปลานึ่งปู แล้วก็จะมีเครื่องเคียงให้ฟรีนะคะ แต่พวกเครื่องดื่มหรือว่าข้าวผัด หรือว่ามาม่าอะไรพวกเนี้ยเราต้องสั่งเพิ่มเองแล้วก็จ่ายเงินเองนะคะ ราคามื้อนี้เนี่ยคิดเป็นของทะเลนะคะ 100,000 วอน ค่านั่ง ค่าอาหารที่ทำเพิ่มนะคะ เครื่องดื่ม 40,000 วอนนะคะ รวมแล้วก็ประมาณ 140,000 วอนนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากคุ้มมากนะคะ เพราะว่าสดมากๆจริง ๆ แล้วถ้าใครสายซูชินะคะ ต้องร้านนี้เลยอินยองฮวัลออกง คนต่อคิวเยอะตลอดเลยนะคะ คุณภาพเนื้อปลาดี เนื้อปลาแน่น สดแล้วก็หวานนะคะเซตซูชิเนี่ยรวมกันนะคะ 12 ชิ้น ก็จะมีพวกทูน่าแซลมอนปลาหมึก ราคาอยู่ที่ 29,000 นะคะ ถ้าเป็นแซลมอนล้วนเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 19,000 วอนนะคะ กินคาวแล้วก็ต้องปิดท้ายด้วยของหวาน เดินมาตรงหลังตลาดหน่อยนะคะ จะมีร้านโฮต็อกนะคะ ซึ่งนานาชอบขนมนี้มากนะคะ จะเป็นแป้งทอดยัดไส้น้ำตาลนะคะ กินตอนอากาศหนาวๆเนี่ยคือฟินมากแบบอุ่นหัวใจเลยอะค่ะ เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วนะคะ เจอแล้วเนี่ยต้องรีบกินใครมาอินชอนช่วงนี้ แนะนำให้มาเลยนะคะ ตลาดคือ feel ดีนะคะ สดคุ้มอร่อยจริงนะคะ แล้วก็ถูกมากด้วย ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ